เผ็ดติ มันเผ็ดติ ยาสีฟันเผ็ด เอาฟ้าวเฮ็ดซั่นน่ะ
นั่งแล้วมันน่ะ
เสาร์อาทิตย์ มื้อใดว่าง ฮะ
คือบักเขียบนำผู้ใด ผู้ใดขายบักเขียบ
อ่างปลาพี่น้อง
ผู้ใดล่ะที่ตรง
มีแนวตักเบิ่งบ่ว่ามันนั่นตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว แต่จริงเป็นอ่างเก่า อ่างเลี้ยงปลาแต่สมัยอันโรงสี อันพ่อลาวอันสีข้าวยามนั้น แล้วก็หำมาให้ปลาเรื่อยเนาะพี่น้อง อันนี้ยายมาอยู่บ้าน แม่มาอยู่บ้านก็เลยกลับมาเลี้ยงอีก เอาน้ำใส่ อันนี้ฝนก็ตกใส่ ช่วงนี้ฝนตก หยาบหยาบหยาบอยู่ พอได้เอามาไว้ตะป่น เบิ่งเอาหัวอาหารให้มัน เอาหัวอาหารมันกินหยาบหยาบอยู่ เป็นหัวอาหารปลา จักเดือนแล้วเหรอ เราสิเบิ่งโตนั้น ตัวใหญ่ส่ำใด เหลียวบ่เห็นอยู่ในน้ำ ในบักต้นใหญ่ แม่ซื้อบักเขียบไว้พี่น้อง ซื้อบักเขียบไว้ให้ บักเขียบสุก มีแต่บักเขียบหนัง <coughs> มันทันได้สุกดีตัวเนี่ย โอ้ หน่วยเละก็มีนะ เละตุ้มเปะเลย กินบักเขียบกันพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ มื้อใดว่าง ฮะ เอาหน่วยเดียวก็ได้ หน่วยใหญ่ มันมีจักหน่วย
สองหน่วย
เอาไว้เพิ่น อันผู้เพิ่นมานั่น เพิ่นปาดแบ่งไปนั่น
เพราะว่ามันอันหน่วยน้อยกว่าจะผิด
ผู้เพิ่นมาเบิ่งมาแยงเพิ่นได้กิน
สีก็ซื้อบักแอปเปิ้ล บักองุ่นมาให้เขากินอยู่ดอก มาก็กินกับอีจก อีจกมันก็มาเบิ่งหนัง 4 ทุ่มมันค่อยไป มันก็ดับไฟดับหยังให้มันรู้จักบัดเฮือนบัดซานให้มันก็บ่ใส่มันดอก มันแต่ว่านอนๆ แล้วก็
ฝนก็สิตก
ตักน้ำให้ไปกิน
มาสู่แลงติ
มา มาลางมื้อก็บ่มา
แนวเบิ่งคนเล่นบ่ได้ ขาดบ่ได้เลย
ใส่มันหลาย
แปรงโดนๆก่อน แปรงโดนๆก่อน เอาขานี่ยั่งลงให้มันถึงพื้น เหยียบพื้นลง เผ็ดติ
โอ้ อืม
มันเผ็ดติ
อืม อันมันอันนั่น
ยาสีฟันเผ็ด เอาฟ้าวเฮ็ดซั่นน่ะ
นั่งแล้วมันน่ะเสียน
เอาถือไว้
เก้าอี้จับอยู่
ม้วนปากออก ถือสายนี่ไหม ม้วนปากออก
มันเอามาตะวันนี่
โอ้แดดส่องหน้า
มื้อเช้า
อาบน้ำแล้วนั่งเล่นท่าพี่น้อง นั่งเล่นท่า กินบักเขียบ กินบักเขียบก่อน
กิน กิน กินแล้วก็ไข่กินไปหมด
กินหลายๆเบาหวานขึ้นเด้ กินหลายบ่ล่ะ
บ่กินเป็นหน่วยกินกับข้าวแล้วกินอยู่สองคำ
เตี้ย กินกับข้าวบัดถึงแป้งบัดเนี่ยคันกินแต่มันกินเล่นกินเป็น ก็ได้ กินข้าวแล้วแล้วก็กินอันบักเขียบกินหยังก็ได้ นี่ไปกินกับข้าวเทิงข้าวเบาหวาน อยู่แล้วมันสิเพิ่มขึ้น ตาตี
จกเก็บใส่ถุงมันบ่จักว่าหน่วยสุกหน่วยบ่สุกมันสุกปนกันมามันทับกันแตก เลยบอกอีหลวงแยกเอาหน่วยมันแตกเด้อว่าซั่น
มันเป็นบักเขียบนาง ต้นของเขาเป็นหมากบ่บุเนี่ย
โอ้ยเป็นมันเป็นเพลี้ยแล้วมันบ่มีผู้ช่วยกินมันเป็นเพลี้ยหลายเลยขูดลงให้ไก่กิน
มันเพี้ยตัว
ของไปหวานก็ฉีดยามันก็เพลี้ยมันบ่หลาย
สิไปหาเบิ่งอยู่ดอก
นี่มันเป็นเพลี้ย อีหลวงเก็บชุดหนึ่ง
คิดพ้อบ้านแม่ใหญ่แต่สมัยตะกี้ตะกี้มันบ่เป็นบักเขียบหนังมันบักเขียบฝ้ายเนาะ
อืม
หาตัวเองคือสิคิดฮอดหลายหลายว่ามันมาเบี้ยมาหยังอยู่นี่
บ่กงมามันนะ
ไปหาบ่ตุ้ย
เอาไว้นะมันจะบ่อยู่ดีมีแฮงมันจะได้ขึ้นไป
เหลี่ยมตา อยู่ศาลบ้านพี่น้องอยู่ศาลบ้าน อาบน้ำให้แม่
ไปหาตุ้งลุงมาเล่นไป
อาบน้ำล้างก้นขี้แตกแต่สิใส่สายเหี่ยวนี่ใส่สายเหี่ยว
ตุ้งลุงมาเด้อ
ใส่สายเหี่ยวเดือนละเที่ย เดือนละเที่ย
ย่านบ่เป็นเหี่ยวบ่ออกที่มีคนแจ้งเจ็บท้องหลายเหี่ยวบ่ออก เจ็บหัวก็เหี่ยว
สายยุ่มสายเหี่ยวบ่มีแล้วล่ะ ถ้าเราออกก็เหี่ยวบ่ออก เอาคาไว้นี่ล่ะ
พอยังหมุนน่ะ เราเป็นต้มอยู่นั่น
เย้ตุ้งลุงแม่ โอ้ยกับตาตุ้ย
ข้ามออกไป
หน่วยบักใหญ่พี่น้อง
ไปพุ่นไปเออ
กินหลายๆความดันโอ้นเบาหวานขึ้นซะเด้อล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้มีความหวานบ่ทันได้มีอั่นเบาหวานดอกไปตรวจแล้ว มื้อหนึ่งอั่น เบิกเครื่องเจาะน้ำตาลมา เบิกเครื่องเจาะน้ำตาลมาเจาะให้เจ้าของเองสองเที่ยพู้นน่ะแต่ก็บ่ขึ้น
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปจ่ายย้วน รถผมไอ้ย่อยตู้เติมเงินผมดัก
จักร้อยละงวดนี่
300คนน่ะ
ป้า
อยู่นั่น ทั้งน้ำทั้งไฟ เดี๋ยวนี้300กว่าบาท ตะกี้500 600
เดี๋ยว ราคามันเป็นราคา เป็นตู้เย็น
ไปเสียงยังไงใส่ไปรถ
สี่หน่วยแล้วพี่น้อง
ผมบอกว่าดอกมันนั่น
ตามมาใหม่ๆอีกสองหน่วยกินอีกสองหน่วยคันหน่วยนี้ก็สิหน่วยที่ห้า
คนอยู่คนอาศัยคนอยู่มันก็ต้องจ่ายธรรมดา
<laughs>
อืมก็พัดลม
แล้วไปหาเปรียบกับผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นเป็นผู้นี้
พัดลมบ่เสียอีหลีนี่ติดมันมันก็
อ้าวบ่กินดอก ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวสิได้ลงไปนาไปเบิ่งอัน ใส่สายเหี่ยวให้แม่แล้วสิลงไปนาพี่น้อง เยี่ยมตา
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์